ฮัลโหลสวัสดีค่ะวาว่าซูช่องเดวีนะคะ ก็แต่ว่าจูงจูการนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างที่เดิมนะคะ ก็จะเส้นตรงนี้นะคะ ก็แต่ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ก็จะว่าเป็นรู้จักกันว่าของจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือจะบอกว่าสำคัญแต่นั้นด้วยจะแปลว่าอย่างไรดูกันเลย เอาละค่ะ วันนี้ก็ของเราว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องของเขาตัวเองหรือไม่จะเป็นถือว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็รู้จักการบอกว่าคนสังคมคนสดไทยนะคะ ก็ที่นางก็จะมาด้วยนะคะ ว่าที่อย่างไรสิทธินะคะของเราแต่ว่าเป็นส่วนตัวส่วนตัวด้วยนะคะ ก็ของเราแต่ว่าเป็นอย่างไรบ้างที่สำคัญบอกว่าของทุกท่านนะคะ ก็จะว่ามันเป็นเรื่องของการอย่างไร ที่จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ได้นะคะ ว่าขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องกฎหมายหรือไม่กฎหมายก็ได้อย่างไรนะคะ ก็เรื่องว่าทางของเรานะคะ ซึ่งจะแปลว่าสองสามข้อนะคะ ก็จะแปลว่าเรื่องใครใดบ้างนะคะ ว่าจะจูๆอย่างนี้นะคะ ก็แต่ว่าเป็นคือการทอดทายทอดต่างๆ ว่า มันไม่ได้เรื่องตลกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรหรอกโอเค แต่เรื่องไหนบ้างกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้ชมว่าของยูทูบของเรานะคะ จะเป็นเรื่องราวต่างๆนี่คืออะไรบ้างว่าเอาไปดูกันว่าเป็นใครบ้างมีวิธีของและสิ่งของต่างๆ จะบอกว่าเป็นอย่างไรบ้างตัวไหนบ้างตัวไหนก็จะแปลว่าอย่างไรนะคะเดียวกันได้ที่เลยค่ะ ต่อไปนะคะหวีคือหวีผมใช้หวีสลับผมได้นะคะหวีคือตรงนี้ โอเคกันยังอยู่นะคะ ว่าหวีผมจะเป็นเรื่องสุดไหนบ้างก็ ก็ได้ค่ะสีตักไปด้วยนะคะโอเค แต่เรื่องข้อจริงก็ได้นะคะ คือพัดลมพกพาพัดลมพกพาจะแปลว่าพัดลมคือตัวนี้พัดลมจะบอกว่าพัดลมนะคะ ลงไปเปิดไฟแล้วก็ปิดเสร็จดูพวกพัดลมก็แต่ว่าพัดลมสายเข้าของด้วยนะคะ ก็พัดลมที่ตัวนั้นแต่ไปว่า นะคะ ก็เติมน้ำพัดลมพกพาว่าสามารถไปเที่ยวอะไรต่างๆไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปโรงเรียน ไปห้าง ไปสำรวจเที่ยวได้นะคะ ก็ขนาดแล้วว่าเดี๋ยวเที่ยวก็หนาวลมเย็นมากเดี๋ยวก็จะเป็นอย่างไรตรงนั้นด้วยพัดลมพกพาเนี่ยเฉพาะนี้ก็คือพัดลมพกพาอันว่าอย่างไรบ้างกันที่ไหนเลยนะคะ ต่อไปอาจจะแปลว่าของเราค่ะว่า อันนี้คือมาดูกันว่าอย่างไรได้นะคะ นี่คือยาดม ยาดม ยาทายาทานะคะ จะเป็นอะไรด้วยนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ นะคะ ยาดมตรงนี้แล้วก็ ตรงความสะอาดนะคะว่ายาดม Puifaii เสียของเราให้ทาสักว่านะคะ ก็จะปะ น่าชมด้วยนะคะ ก็อยากหาไว้ได้
หม่อมแม่ก็ยอมรับออกมาเองแล้วว่า
หลังของใช้กันได้ด้วยนะคะก็จะเป็นยาดมยาแก้จะประกับว่าค้างห้องทาศีรษะด้วยนะคะ
หม่อมแม่ได้รับจดหมายล่วงหน้าฉบับนั้นแล้ว มันมีเหตุผลอะไรล่ะคะ
เอาละค่ะเป็นยังไงต่อนั้นด้วยนะคะต่อไปอาจจะแปลว่าต่อไปได้ก็คือ
บังคับข่มขู่และสารพัด ทำอย่างกับเราเป็นลูกหนี้อย่างนั้นแหละ
ต่อไปคือมาดูกันว่าใครนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ไม่เห็นจะยากเลย
ดูของต่างๆจะบอกว่า มีการด้วยว่ามันเป็นอย่างไรเพราะนั้นก็คือ
ในเมื่อเราเป็นเจ้าของบ้านไม่อยากให้มันอยู่ ก็ไล่มันไปก็ได้
อะไรด้วยอย่างไรบ้างคะนี่ไงตั้งหู
จะให้นางเอมเนี่ยนะคะไปจิกหัวมันมา
ด้วย ก็คุณนั้นตั้งหูก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาประมาณนี้เลย
ถ้าหม่อมแม่ไม่กล้านะคะ หญิงเองค่ะหญิงจะเป็นคนไล่มันเองแล้วก็จะแถมด่าให้เจ็บแสบอีกด้วยยังได้เลย
นะคะก็แบบนี้เลย ก็จะบอกว่า หัดนี้แล้วก็ซูมไปว่าซูมจากว่า
เจ้าค่ะ
คือตั้งหูตรงนี้สีเด็กด้วยโอเคก็ตั้งหูว่าใส่ไปเที่ยวได้ก็ดูด้วย โอเคมันจะมาว่าคือต่อทางก็ได้บ้างนะคะโอ้โหนี้เลยนะคะต่อไปอาจจะเป็นตั้งหูอีกแล้วตั้งหูแล้วก็มีตั้งหูลูกใหญ่มากใหญ่เวอร์อลังการแล้วก็
จะไปไหนไม่ทราบยะ
ด้วยใหญ่เวอร์นะคะ ก็
มาพบหม่อมพรรณลาย
ผมว่าต้องหู
ไม่ได้ หม่อมท่านไม่อนุญาตให้ใครพบทั้งนั้น
อันใหญ่ใบใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากแล้วก็สลับไปใส่งานแต่งงานบวชงานเลี้ยงงานบุญงานเลี้ยงแล้วก็งานต่างๆงานออกแบบได้นะคะก็
คนละ พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไง
จะเป็นของเขาด้วย
แน่ พูดได้ยังจะมามองหน้าอีก
ก็ค่ะด้วยนะคะก็
จะไม่ตบซะนี่
พกขาได้นะคะสะดวกแล้วก็ต้องหูคือขนาดด้วยนะคะได้ที่สุดเลยค่ะต่อไปแต่ว่าเป็นตั้งหูแล้วแล้วก็ตั้งหูห่วงเพชรแล้วก็ขุดไปนะคะเมื่อกี้เขาก็บอกว่าอันนี้ก็จะไปว่าตั้งหูเพชรแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างคะว่า แต่ก็ดูตั้งหูเพชรอย่างนี้เลยประมาณนี้ เพราะว่าใส่ปุ๊กเสร็จไปนะคะก็เสร็จกันนั้นด้วยโอเคเสร็จพวกนี้แล้วก็พวกไหนบ้างแล้วก็ต้มหูเพชรไปใส่กันเลยดีกว่าให้ใส่กันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะต้มหูใส่ต้มหูเสร็จนะคะสวยไหมเอ่ยสวยเนาะอาจจะแบบว่าตาต้มหูแต่แบบว่าต้มหูใส่เป็นงานเลี้ยงใส่งานกินเลี้ยงได้งานออกแบบงานเที่ยวได้แล้วก็ไปหาที่งานแต่งงานบุญได้แล้วก็ธนาสารก็ใส่ค่ะได้ด้วยนะคะเสร็จแล้วปุ๊บใส่ปั๊บเลยนะคะก็ดูร่างรังไงก็ว่าเป็นเรื่องของต่างๆจะแบบว่าเป็นอย่างไรของที่หีเรื่องราวของกาย
แม่คนนี้เหรอคะคุณหญิงใหญ่ หญิงเล็กสินะคะ
แล้วก็จะจุงว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าให้สุดกายแล้วก็ว่าเป็นอย่างนี้ไปภาพไปเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปตุ้มหูนี้นะคะก็ไปดูว่าตุ้มหูนี้จะใส่ครั้งที่สองไหนบ้างไปใส่กันดีกว่าค่ะ
เข้าไปดูแล้ว หญิงเล็กก็ คงจะแก่กว่าดิฉันไม่เกิน 2 ปี หมายถึงหม่อมป้านะคะ
ใส่ตุ้มหูเรียบร้อยนะคะจะใส่ว่าตุ้มหูนี้นะคะ
จดหมายอะไร
ตุ้มหูใส่งานเลี้ยงงานกินงานบุญงานแต่งงานบวชใส่
ฉันไม่รู้ แล้วฉันก็ไม่เคยได้รับ
ไปตุ้มหูเนี่ยใส่ได้แล้วค่ะก็ซึ่งสาว่าของเราแต่ว่า
ท่านเจ้าคะ ให้เอมา
เป็นเจ้าภาพของเราตุ้มหูได้บ้างมากที่สุดน้อยที่สุดอย่างไรแต่ใส่ตุ้มหูจะเป็นของธรรมดาพอพิเศษดันด้วยว่าจากที่เลยตรงนี้นะคะก็ด้วยแล้ว
จับมันโยนไปข้างนอกเลยดีไหมเจ้าคะ นางเอม ไม่ต้องพูดให้เปลืองน้ำลายเลยจัดการมันเดี๋ยวนี้
สำคัญแล้วก็ ตึง ด้วย เลยนะคะ ก็เสร็จปันนั้นว่าเป็นได้อยู่กันเลยดีกว่าค่ะเอาละค่ะต่อไปในนี้เครื่องประดับกองใส่เครื่องประดับกองใส่เครื่องประดับของตั้งหูไม่ใส่ตั้งหูใส่ไม่สลับของใส่ ของใส่เครื่องประดับตั้งหูก็ส่วนสร้อยนี่ส่วนกำไลส่วนแหวนใส่ได้หมดแล้วส่วนนาฬิกาก็ใส่ได้หมดแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะปานมานี้นะคะ กองใหญ่เมื่อเริ่มเทิมกองกลางนะคะ ก็เป็นใส่ได้ส่วนนั้นด้วยนะคะ ก็จะส่วนไหนบ้างที่มีเรื่องราวต่างๆแต่ว่าของใส่เข้าไปได้ที่เราดูตรงนั้นได้ด้วยนะคะเอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ของยาดมของพัดลมแล้วก็ของหวีแล้วก็ของตังหูเสร็จแล้วนะคะก็จบเสร็จสิ้นนะคะก็
จะเป็นอะไรนักหนา ดิฉันเชื่อว่า ข้อเสนอของดิฉัน คงไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
จะว่าเป็นอย่างไรคือจะบอกว่า36 กิกวิดนี้นะคะ
ดิฉันต้องการเพียงแค่อาหาร
ก็คลิปนี้จะให้สนักด้วยนะคะก็ขอบคุณหลาย
ที่พัก และค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนเท่านั้น
ๆที่ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ทางรอคอยสุดว่าเป็นวังดียังไงบ้างคือจะบอกว่าสำคัญจะบอกว่าเป็นอย่างไรซึ่งจะว่า2-3คนเอง40บ้านนะคะ
ป้าไม่ได้ลำบากใจเลยใช่ไหมคะ
ก็ร่วมกันว่า
ฉันยังตอบหล่อนได้ตอนนี้
คิดอย่างไรสนุกนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นหนากาศแล้วว่าเป็นอย่างไรที่สนุกเลยแล้วก็คือ
ดูให้รอบคอบก่อน หล่อนอาจจะไม่ใช่ลูกสาว
รวมไม่ใช่แค่เรื่องง่าย ๆนะคะ เรื่องยากกันเลยแต่ว่าอาจจะว่าเป็นอย่างไรแต่งั้นว่าคลิปนี้นะคะ
อาจจะเป็นผู้แอบอ้างก็ได้ ถ้าอย่างนั้น
ขอตอนเรานะคะก็จะว่าร่วมหนาได้
ดิฉันจะรอคำตอบของหม่อมป้าก็ได้ค่ะ
คือจะบอกว่าเป็นไม่ขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจก็ได้นะคะก็จะว่า
เชื่อว่า หลังจากฉีกซองจดหมายออกอ่าน
รวมกันได้ก็จะรวมเป็น
ไม่เกิน10 นาที
ส่วนไหนบ้างอะไรด
ก็คงจะอ่านจบ
ี
และได้รับคำตอบ
ก็จะบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ก็ช่วยตัวหนูเองนะคะพอได้นะคะเพราะถ้าประมาณ 20-30 กว่านะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะให้ช่วงนี้ก็คือสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าพรุ่งนี้เจอแน่นอน EP 4กันต่อนะคะ ว่าเป็นสรุปยังไง
ท่านน่ะไล่แล้วยังไม่ได้ยินหรือไงฮะ
ก็ว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นไหนบ้างก็ คือช่วงนั้นว่า
แกไม่มีวันได้อยู่บ้านหลังนี้หรอก
เราว่าจะ บ้างด้วยว่า ช่วงว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คลิปนี้ของเราคือจะบอกว่าอย่างไร
แน่ใจอะไรขนาดนั้นคะคุณหญิงแม่
แต่ว่าคลิปไหนบ้างนะคะขอตัวคลิปนี้
แน่ใจสิ เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของบ้าน
ก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องเฮวีนะคะ
ฉันรู้ใจของแม่ของฉันดี
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
กลับเป็นนอกของแกเถอะไป